เสื้อพลังมัดเจ้าของประเภทตีนี่ก็สอกก็สางก็ตีที่เดียวก็แตก
ปาดโท
ตีมวยตะกี้บ่ได้สั่งน้ำหนักครับไล่ทาบไล่เสื้อเจ้าของว่าดีได้ตีแต่ผู้ใหญ่ๆยื้อใส่เสร็จแล้วก็ที่แบกน้ำหนักเขาอ่ะ
หาเขาสูงกว่าเด้ หาเขาเตี้ยกว่า
เตี้ยเขาก็โยลงตีล่ะ
หาเขาอ้วนกว่า
อุ้มท้องใส่ตีล่ะ
หาเขาจอยกว่า
แวบท้องเขาใส่แล้วล่ะ
ห่วยได้โซกตลอดที่สัน
ส่วนมากได้แบกน้ำหนัก
โอ้เสื้อพลังหมัดหลายกระแบก
พลังมัด พลังมัดนี่เหลือเกินเลย
โอ้จนเขาเอิ้นมัดปีศาจสิงอยู่แล้วมั้งนี่
มัดผีสิงปีศาจสิง
พูดแล้ว
ก็แมนตีมันแตกก่อนเถอะ
เออ
ผมธรรมดาได้ไปถามเอาใจที่ไปปั๊มกล้วยทำไมที่ได้ใส่มีด
แม่น
กำปั้นตีที่ได้ล้มทวนทวนตัว
โอ้ แข็งแรงเนาะ
โซกมวยเที่ยวที่แรกหาแนวใส่แนวสวยกับท่านอุปกรณ์โดยเฉพาะกางเกงแล้วบ่มีนุ่งเลยยืมห้องน้องมานุ่งเลย
ห่วย
ฟิตแนนติ๊กหัดอ้อเป่ารัดรูปซ้ำกันก็สมหัว50ต่าง
ไป
มาโอ้ยมาฟิตได้ฟิตดีหัวยางมันยืดสุดมัดเลยกระจับกับบ่มีใส่ก็เลยปาดโป๊บอกข้าวใส่แท่นแต่เลยพอแล้วปาดให้นะ
เอ้าโป๊ผ้าส่วนบ่พี่มื้อนั้นโอ้ยข่อยบ่เข้าใจว่าโป๊ผ้าเอ๊ะอันนี้หนองเล่ายางชั่วกามขาบ่คือกางกะกางกางนี่วะ
โซ่กำพี่บาติกระโปงเผากัดแอบแอขาข่อยแถวนี้เลียดแตกเลียดแตกตัวนี้
โซกเทื่อแรกหั่นนะ
ข่อยบ่หัวซ่าดอกว่าบ่ภาษาดอกซ้ำนะครับว่าคือสิขึ้นตีป๊อกทีเดียวให้กรรมการนับปฏิญางลงมาแก้โป๊เผาออกผู้เล่นเลย
บ่หาแต่ฟุตเวิร์กยาก
บ่หาแต่ฟุตเวิร์กยากจะได้ล่ะด้วยความคือขนั่งโดดขึ้นเวทีมือคมเสียกกะว่าสิโดดโซ่ฟ้อมจังหน่อยมือข่อยคมเสียกมือลุงทั้งสัน หัวข่อยเลยเดียงไปถือเก้าอี้แตกย้อนถือเก้าอี้สั่นเลยแล้วเนี่ย
บ่ทันได้โซกซ้ำ หาขวเอ้ย
กรรมการมาจับแพ้แต่พอท่านได้สุบง่วมทีนี้แล้วเนี่ย มาที่เว้าขึ้นนะอ๋อยมาพลอยแต่ละว่าท่านกรรมการเนี่ย
เครียดว่าซั่นเด้
โอ้ยกูจะจับหัวกรรมการใส่เก้าอี้น้ำกันมึงเด้กูขึ้นว่าอยู่หรอก เอิ้นหมอมาตรวจแผลซกก็ได้ดอกยิบ5 เข็ม
แผลนี่นะ
แอนตาสิ้นใจเข็มละ500
อ๋อมันคือใจ
หากินเกือบสมมัวกูลงไปแตกแต่ลังเนาะนี่ว่า
อ๋อขันไปแตกทั้งเวทีแอนตัดสินใจมัดสมอง
แอนตาสิ้นรับผิดชอบ ได้เงิน2,500กลับไปฮอดบ้านก็ลื้อหญ้ามุ่งเฮียนถิ่มเลยไฟสุมเลย ได้สังกะสีไม้ใส่ละตัวว่าท่านตุ้ย ตั้งแต่เอาจ้อยไปน้ำเขายังแบ่งให้เราใส่ได้นั่นร้อยละ2 บาท
ไม่เราเอาไปเห็นอย่าง
ซื้อได้ให้เมียสารหมิงนะเว้ย
บ่
นี่บ่ทินเนอร์
เทนเนอร์มันบ่แม่นทินเนอร์
เอามายังที่
บอกก็บ่ถือ อ๋อเอา อันนี้คิ้วซ้ายนี่คือแตกสัตว์
แต่นี่ซกมวยเที่ยวที่สองตัวนี้
อันนี้ก็แตกย้อนโซ่มวย
เออนี่เที่ยวที่สอง
หมอมวยดังตัวสันนี่
ไม่บ่ดังจะได้บุย
เป็นยังจังแตกถือหยังล่ะ
เที่ยวที่สองนี่ไปเดี๋ยวบ่กล้าโดดข่มเสียกเลย
อ๋อ
ย่านเจ้าของหัวคิดลงใส่เก้าอี้
ย่านมีปัญหาผมก็เลยขึ้นก่อน
เอาใจงอยกเสียกขึ้น
เสียกเสียผมก็ดึงขึ้น
ได้น้องเลี้ยงดีเนาะ
พี่เลี้ยง
เราเป็นน้องเจ้าได้นี่ไหม
โอ้ยมันละบ่มีความหูทั้งหมอมวยจักเม็ดตัวเป็นแต่เป็นแม่ใหญ่ยกเสียกก็ที่เอิ้นแม่ใหญ่เลี้ยงที่สั่น
จะไปหัวซ่าเล่าอันเอาจอยยกขึ้นเจ้าก็รอดเขาสมอง
รอดเข้าไปปั๊บยางสง่าฟ้าเผยเว้ยนางก็เหลี่ยมม่งม่ง
คนแข็งแรงเด้
คนแข็งแรงกรรมการก็เรียกก็ไปฟังกติกาการต่อสู้
เขาวางไหนล่ะเนี่ย
ห้ามต่อยใต้เข็มขัด
แมน
ล้มแล้วห้ามซ้ำมือแตะหลังให้แยก
เออ
เข้าใจแล้วก็เข้ามุม
เออ
เขาเจ้าไหวคู่ล่ำมวยล่ำมวยข่อยว่ามีล่ำมวยล่ำมวยแล้วถอดมงคลปุ๊บผ่าผู้ต่อสู้ถืบตีนลูกเดียว
ถืบตีน
สร้างก็ถืบห้อง
จมกระถาเลย
มันมีพ่อโตหรอกกระทาน
เอ้าปากเจ้าคู่มุมมามุมมาด้วยสนาย
เฮ็ดไปเพราะมันแล้วสู้ไปแต่ละ
เออ
พี่มองเขาย่านมองดึงเสียกมุมพี่
โอ้ดึงเสือกมุมเฮ้ยมันสิบ่สะเทือนไปมุมเขาพุ่นบ่
สั่นอยู่จังลูกนกตกน้ำนี่
คู่ต่อสู้นะ
ผมจะว่าเขาสั่นตอนนี้แห้งดึงแห้ง
ดึงแห้งกว่าเก่าเลย
ดึงแห้งเขาดึงแห้งเขาไม่คัดอยู่หันหลุดที่ล่ะ หันไปปังเขาโอ้ยลงไล่อึดอยาก
ไม่สนอนั่นบ่ ตายกูตาย
แม่งหินหอยบินออกตากว่านเป็ดเทพบินสวนกัน ถ้ามันจับร่วมกันจะได้เครื่องทงปุ๋ยบุเลยบุเลย
บ่ทันได้ส่งอีก
มันจะได้ส่งอีกกรรมการมาจับแพ้อีก
แตกอีกล่ะ
บ่แพ้จะได้บ่แตกจะได้ยิบตั้ง7 เข็มพุ่นเอา
ป้า
แอนตาเซียนกระจายอีกเข็มละ500 บาท
โอ้ยังได้หลายกว่าเก่าบัดนี้
ได้เงิน 3,500 กลับไปฮอดบ้านก็ซื้อโอ่งแดงใส่น้ำฝนอ้อมเฮือนโล่งโค้งเลย
โอ้
คุ้มควงไปเบิ่งที่ครับได้กินน้ำผมแล้วครับ
โอ้หมอมวยดัง
มันว่าสันนะไอ้
หมอมันยังได้คุ้มควงได้กินนอนแม่นบ่จังสี่เห็นบ่
เออ
เห็นบ่ทางหลังเรา
ไม่หยังล่ะคือแตกนี่
นี่บ่
เออคือแตกใหญ่เถอะวะงอนตอนนี่
อันนี้ซกมวยเที่ยวที่3ตัวนี่
โอ้
เห็นบ่เอาเห็นบ่นี่
เขาควรสับที่ไอ้
โอ้ย
หามึงเอ้ย
ควรสับจังไหน
ซกมวยเขาสมัยสิถืออาวุธขึ้นไปนำคันถือขวานขึ้นไปได้ปะนั่นเขาก็พกปืนขึ้นไปนำทันตัว
ว่าเนี่ย
มันจะท่านใส่น่วมบ่เขาสิกาดมันก่อนน่ะ
อย่าไปหัวซ่าเล่าอันเป็นหยังจังแตกนี่
ที่มาของแพ้นี่บ่
เออ
ขึ้นเวทียางประคับประคองตัวเจ้าของย่านแพ้เสียกนคอยข้านขึ้นไป
เออนี่
เขาไปฟังกติกาเรียบร้อยเขามุมถอดบางคนผ่าปูโต๊ะสูงทื่อ
เออดึงเสือกอีก
ก็ไปดึงเขาไม่มันตีดีตานั่น ประวัติศาสตร์ให้มันซ้ำรอยที่
เฮ็ดจังได๋สัตว์สิ
เกิดเป็นคนใส่หัวนี่ที่
ภาพวิธีไหนสัน
ทำหลังเทิงเสียกที่
ก่อนสิออกว่อมแล้ว
เออ
น้ำมันมวยปะท่าหลายโพดปอบตัวกระไรท่าให้ ขวดนึงเหมือนไหมท่าหลังอย่างเดียวไหมมันมืนแต่ที่เสียกมันตูดลงมาพี่หัวขิดลงทางหลัง ไปถือไม้นักผากรุ่นสี่เหลี่ยมแม่ปูเขานี่ หนังอยู่จากกระงอนมาปกหน้าผากเอ๊ะตากูคือบ่เห็นหุงว่ะ
เฮ็ดจังได๋สันบัด
ซ้ำกันก็หอนไก่ง่วงละอยู่ปูดหมอขึ้นมาดึงสองคนไปได้ดึงหนัง ดึงไม้ปกกระงอนหยิบ20 เข็ม
บ่ทันได้โซกอีก
ซกได้จังไหน20 เข็มพุ่นล่ะกรรมการจับเพอีกโอ้ยพอท่านสุบหอดน่วม3 เถื่อผ่านมานะหากินเลยได้เงินเข็มละ500 บาท20 เข็มรวมมาเนี่ย
แอนตาซินยังใจอีก
แอนตาซินใจเอา
โอ้ได้เป็นหมื่นผู้แล้วครับ
โอ้โหได้เงินก้อนไงก้อนโตโอ้ยได้เงินไงปะนี่กูบ่เศร้าไงเดี๋ยวได้เลี้ยงมวยกูต้องไต่เต้าไปเรื่อยๆว่ะ ซื้อลวดน้ำล้อมเฮือนโล่งโค้งว่ะ
ป้า
ที่ยิบเลยเลย
ยิบจากทีบ่ทีได้เป็นวันบ่กล้าบินรอดเอา
พูดแล้ว
ซ้ำกันก็แถว
บ้านนักมวยดัง
บ้านนักมวยดังตั้งแต่ประตูเขาบ้านข่อยยังกดรีโมทได้จังพานน่ะ สิไปซุ่มซีซุ่มหาบ่ได้เด้อครับ
แม่น
คำมาเลี้ยงมาระบบไฟแสงสีโอ้ยว่ามันคาเฟ่ก็บ่ปานนี่นั่น
พูดแล้ว
มีระบบเสียงบ่ได้นิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองไฟแลนนิ่ง
มีไฟน้ำมีเสียงน้ำไปซื้อมาแต่ใส่ล่ะ
จากลาสเวกัส
ผู้ลา
ใส่แต่ของนอกแล้วข่อย เมืองโซ่เสียงสี
เออ
<laughs> มันต้องโอ้ยข่อยระบบนาเสียข่อยละเงินเจ้าของให้
ไม่ยังล่ะ
พอหอด6 ทุ่มก็ไปปิดไฟไว้ได้เขายันแท้บ้านเขาหนวกหู
อ๋อ
สกมวย3 เทื่อเทื่อที่4จะได้ให้เป็นคู่เอกของรายการ
โอ้มวยดังเว้ย
ยังมาข่อยบ่ฮู้โตเลย
มวยซา
เท่าตา
ปะโถเป็นมวยเลื่อนแสน
ปู้จังอย่างนั้นที่เจ้า
ว้าว
เขาสา
มื้อนึงข่อยไปตลาดเขาซากันวุ่นวุ่น
เขา
ข่อยก็ย่างเซยอยู่ มื้อแลงไปเบิ่งมวยดังมวยดีมวยเด็ด เฒ่าหนิงหน่องนักล่ารางวัลนักล่าเงินแอนตาซินพะนะ
อ๋อ นี่สมอหนิงหน่องลูกเมขาว
เว้ย แม่ข่อยบ่ได้ซื้อขาวเลย แม่ข่อยซื้อนางตัว
ซื้อค่าย ซื้อค่าย
ไปหากินใส่มึงสิ โอ้ ซื้อค่ายมวย เออ แม่นอยู่ลูกแม่ขาว
เออ แม่น
อื้อหือ ภูมิใจเจ้าของ
จอมเดิมพัน
จอมเดิมพัน
เพราะตะยาง
ค่าตัวก็เลื่อนแสนแล้ว บ่แม่นเว้าโพดเด้ เดี๋ยวมันนักล่าเงินรางวัลแอนตาซินอีหลีเด้
เป็นจังไดจังหวัง
รถแอนตาซินจอดอยู่หั่น ข่อยย่างผ่านปั๊บเห็นหน้าข่อยแต่นับเงินรวยรวยใส่แหม
โอ้ ว่าแต่ได้ยินข่าวไปจ่ายโลดตัวนี้
ปาดที่โธ่
ต้องแตกแน่นอนเขาว่า
บ่ฟังนั่นก็ฟังพุ่น
แอนตาซินนี่รับผิดชอบเลยเนาะ
ข่อยก็คิดยากเด้ล่ะ
เฮ็ดหยังล่ะ
มวยคู่เอกต้องไปตีตอน 5 ทุ่มพุ่นแหม
พูดแล้ว
สายตาเจ้าของเอาดีไปคลองเสียกบนหัวคิดตรงนี้แล้วเนาะ คือ
เฮ็ดจังได๋เนาะหั่นนี่
วางแผนหัวเสี่ยงเมียงคิดได้ทันทีเลย
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
ตั๋วซุมจัดงานเขาเจ้า
ตั๋วไปจังได๋
ตางานวัดซื้อๆ ตั๋วได้ก็ได้ตั๋ว
เออ
ให้ผมซกก่อนเวลาซับ มื้อนี้ผมซกแล่นรอบสามเวทีพุ้นเลย
อ๋อ
รับเงินเขามาก่อนแล้ว
เห็นใจ
อ๋อ ถ้าพุ้นก็เงินหลายกว่าทางนี้
เออ
ขอซกก่อนเวลา
ขอซกก่อนเวลาซะ
เขาเชื่อบ่ล่ะ
เชื่อแล้วเขาเจ้าก็เห็นใจที่ล่ะ
เออ
อย่ามันเสียรายการเขาเด้ ใส่รถโฆษณาออกแห่บอกพี่บอกน้องว่าหนิงหน่องเปลี่ยนจากคู่เอกรายการมาเป็นคู่ก่อนเวลาเด้อ บ่แม่นเว้าโพดเลย
ฮะ
ข้าพระเขาอยู่กับเคิกมา
เขาย่านบ่ทันเจ้า
คนนี่หลายหลายเนาะผี
เขาอยากเบิ่งเจ้าซะบ่
บ่แม่นปากเป็นนี่ลุงหนวด มาฮอดพระ มาฮอดแม่ชีเนาะอาย
เพิ่นมาเบิ่งเจ้าซกนั่นบ่
เอาที่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้แม่นอีหลีติเดี๋ยวนี้ โอ้ย กูขี้เดียดปากเลยฮะเนี่ย จังก้นไก่นี่
ขี้เดียด มีแต่ขี้เดียด ให้เจ้าไปเบิ่งตอนข่อยขึ้นเวทีเบิ่งแน่ ข่อยขึ้นไปนั่งแต่ 3 โมงแลง
เอา มาคือเฮ็ดจังซั่น
ข่อยย่านเขาเรียบล้อมเสียกรัดข่อย
อ๋อ เฮาแพ้เสือกอยู่แล้ว
เออ ขึ้นไปนั่งเหี่ยย่อยเหี่ยหยัง เขาบอกว่าลงมาก่อน อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ข่อยว่า
อ๋อ
เฮ็ดเวทีซอยเขาเสยผู้นี้เลยนี่
ผู้ล่ะ
ให้เอาจ้อยไปสืบเบิ่งคู่ต่อสู้ทางนั้น เขาเก่งทางใด เฮาสิได้แก้ทางมวยทัน
เฮาคือบ่ไปซื้อวิดีโอเข้ามาศึกษาโลด
เงินซื้อลวดหนามหมดอะ
อ๋อ เที่ยวหน้าอย่าลืมซื้อเด้อ
ได้ข่าวมาว่าเตะหนัก
หมอนี่นะ
เออ เขาว่าไอ้เฒ่าไฟ
โอ้ ปาดโธ่
เตะแบบฟ้าผ่าเขาว่าทุกอย่าง
เตะซ้ายหรือเตะขวา
เตะขวา เอาจ้อยบอกว่าข่อยสืบมาแล้วเด้ออ้าย การ์ดเจ้าจะตกเด้อ การ์ดตกเจ้าได้ก้านหูเจ้าหมุนเอเล่เลยละว่า
โอ้ย ก้านคอสนอก
ฮะ
หูบ่มีก้าน
หูจักเทื่อ
เออ แม่นน่ะเนาะ มันบ่แม่นต้นฮุงเนาะ
เออ อ๋อ แก้มวยโดยการ์ดสูงๆ
การ์ดสูงปั๊บ พอบอกซก การ์ดสูงเตะต่ำ โอ้ย เตะหนักอีหลี หากินใส่มือว่ามันสร้างทืบ
เตะใส่ล่ะ
เตะดูกสวง
แน่ การ์ดอยู่คือมาเตะดูกสวง
มันการ์ดสูงจนมันเปิดลางที่ล่ะ
อ๋อ
เอ้ยคันสิแสดงอาการย่านเขาจับพิรุธได้
โอ้
กัดฟันพยักหน้าเอาอีก
เออกาดต่ำๆบาดนี่ <laughs> กาดต่ำเลยเฮา
บอกเขาเต็มเขา เกิดข้าเขาหลอกเขาเนี่ยเราเอากาดตำปั๊บที่ละมันจะเปี้ยเดียว
บ่
วางได้ล่ะหาจะได้เอาจ้อยเพราะว่าการจะตกที่ละได้ยินเสียงเอาจ้อยการจะก็ยกขึ้นปั๊บพอยกขึ้นปั๊บตั้มเขามองเกาดีโป้ยบะเตแน่ก็ดอกเดียถือคักถือแน่ถือมองเกา
กันแม่นผมมีเงินเนี่ยผมเหมารถหนีแต่ยังมือขึ้นบุญนะ
ตายกูตาย
แยกไปเบิ่งเอาจ้อยหนาจะได้มาหลายหนาแต่ซ่อนกันอยู่จังสิแม่หาหกหนาคนผู้เดียวแม่
เออ
ตายกูตายโอ้ยตายกูตายแต่หูได้ยินเสียงชัดเจนเลย
ไปจังได
กาดจะตกกาดจะตก
เออ
กาดจะตกตลอดเวลาข้อยก็เสียเอาจ้อยผู้เดียว กาดตั้งไว้บ่ให้ตก
แม่นเป็นแม่มวยต้องซอยพี่เสียพี่เลี้ยง
ผมบ่เสียบ่ได้เลยว่าจะเสียผู้อื่นเสียข่อยผู้เดียวกาดจะตกอ่ะให้มึงเตะได้สองเที่ยแค่นั้นละพยักนายเขาเตะอีกเด้
โอ้จะสิแก้เสมอ
แก้แล้วแล้วมึงเตะมามาดิกูจะปัดขายิงศอกแห้งๆให้กรรมการนับเล่นๆมึงก็น่า
เออแม่นเขาต้องแก้ทางมวย
มันบ่จังสั้นตีล่ะ
เอา
เขาก็เปลี่ยนทางคือกันน่ะ
อ๋อ
หาจีนี้มันเตะแบบเฮาปัดบ่ได้เลย
เตะใส่ล่ะ
โอ้ยเจ้าเคยเห็นอยู่ตัวฟ้าผ่ามันยิงใส่เงาเปี้ยขึ้นพากันทั้ง
อ่ะป้า
มันเตะมาแต่ตุ่มมองพูลา ขาก็นี่แหมสุกมาแหมน้ำดูฟวง แขนกันลูไปน่วมมัดแน่นๆขาดปิวไปน้ำตีนเขาบน
โอ้ย
แขนข่อยพับขึ้นจังทีจังไกเขาถอนขนทรงตลาดแม่งปีกอยู่จังทีแหม่
โอ้สมเขาสาไอ้ตีนไฟ
เออหาจะได้แต่กรรมการที่เล่นเขามานับเสียงละครั้งเต็ง
เออไอ้แน่พอได้แก้ทางมวยละข้างซอย
โอ้ยอย่างนั้นจะว่าเกือบสมมั่วกูเสียซื้อนิ่งหน่อง
เออ
เลยเอาจ้อยก็มาประคองเป็นนางเก้าอี้ยังจะมาคุ้มเขาน้ำให้คน
ก็เขาน้ำต้องเหมือนยกแหม
บ้าผู้หนึ่งศูนย์จนพ่อตายเลยไหม
ป้า
เลี้ยวไปเห็นครูต่อสู้ละซ้ำหินนี่มันเป็นนาพ่อกูตัวแต่น่วมเหลือข้างเดียวกูก็กัดออกติดถิ่มเลยผ่าคงผ่าขาดกู
มันคือใจแท้เหร
ยางใส่เลยแล้วกูจะอ่อน
เขาพักยกอยู่หั่นนะ
เขาเขาน้ำอยู่สำนี้เดี๋ยวนี้
ใจเนาะ
ไปลอยตีตอนนั้นเขาน้ำในห้างธนัดตีคน
นั่นเฉียดแห้ง
ดีตัวคอยไปถือเก้าอี้ไปทุ่มหัวคือนักมวยปั้มนี่
เออ
ถือว่าให้เกียรติเต็มที่เลยเลยนะ
แมนแมนแมน
พอไปฮอตปั๊บก็ทืบตีนซี่นาเลย
เออฮะ
ซกมวยแบบมึงซกมวยแบบบอสปอร์ต
เออ
ไอ้ตายแต่มองเก้ามันก็มุนมดตะกระดูก
อ้าว
มึงเออแต่ตีมองเตะ
แน่
เดี๋ยวเขาก็ว่าจังสิแล้ว
บ่
นั่งหนาจืดโจโลทึ่งพี่เลี้ยงทึ่งนักมวย
บ่ปากเลย
บ่ปากเลยบ่คิดมันขาดบ่ถึงเลยว่าข่อยสิกล้าดามสำนันว่าหน่อยแต่ตัวกูเครียดมาแต่แม่กูเอินพี่นางสำตัว
เออ
ต่อหน้าคนเป็นหมื่นๆแสนๆกูสิไว้หน้าคนบันนั้นนึกว่า
ถือด้านเฮดโจโลอยู่ที่สันนี่
หูน้อยเกินไปนี่ล่ะนิ่งนองปากไฟข่อยก็ว่า
น่านน่านน่าน
ข่อยบ่หนีได้ด่าแล้วบ่หนีเด้
น่านใจบ่ล่ะ
ยังจ้องอยู่เลย
บ่เขาหอดมุมนี่น้องหนวดทาเขาอยู่จังซี่แหม
เออ
เอาที่ล่ะเสียงละข้างแป้งขึ้นกูยังไงมึงลงเก้าอี้เอาที่ล่ะ
เออ
พี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงเลยกาดทั้งสามคนนี่ล่ะคือว่า
โอ้ใจเบิ่งแน่ฮะนี่
พอเสียงละข้างแป้งข่อยตัดสินใจ
ย่างเลย
ย่างลงเวทีเลยแล้ว คนเอิญน้ำข่อยยังบ่อนซ่อนเลยนี่ รถแอนตาสิ้นจอดอย่างควักน้ำไว้ไว้จะเฝ้าไปมาเบิ่งสะก่อนข่อยยังบ่อนซ่อนมันสิได้ก้อนน้อยเงิน
เฮ็ดจังได๋ซั่น
เข้าบริษัทพุ่น
ไปหยัง
ไปหาคุณวินัยผู้ใจกว้างพุ่น
เออ
เขาเจ้าก็มีแผนกรับผิดชอบเอิ้นมาเบิ่งตรวจบาดตรวจแผล
ตรวจแผลแตก
5 เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้ว
จ่ายแล้ว
7 เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้ว
จ่ายแล้ว
20 เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้ว
เออ
ข่อยเลยบอกว่ามันบ่เป็นส่วนทึ่งปานนั้นเลยครับ
เพิ่นเว้าไทยเพิ่นได้ลุงหนวด
พี่ไปวาง
เพิ่นเว้าไทยเด้
ว่าจังได๋
ดูช่วงครับดูช่วงนะ
โอ้ยกูบ่ได้เว้ามึงก็ว่ากูเว้าเนาะมันจะมันพึ่งผมผงสู้รสเนาะหามึงเอ้ยทั้งผงสู้รสทั้งน้ำตาลหวานเยี่ยมๆแล้วมันใส่เข้าไป
เอาจ้อยกับไปน้ำสมอง
ไปตัวมันสิไปแบ่งผลประโยชน์มัน
เออ
เห็นตาไปสิได้เงินก้อนโตมันก็นำก้นสิว่างเด้อ
เห็นแตกหลายเนาะ
มาค่ำมึงระบาดสิเว้าขึ้นแล้วบ่จ่ายแล้วว่า
เอาสมาบ่จ่าย
เขาว่าบ่มีห้อยหยิบ
มันคือว่าจังซั่น
เขาจ่ายตามเข็มเด้ เข็มละ
เข็มละ
มันบ่ได้หยิบที่ล่ะ
เป็นยังจะบ่หยิบมันแตกอยู่
มันแตกอยู่ในหุ่นมันหักใน เมดหวังเลย
ห่วยมันสิได้เงินปัวเจ้าของเนาะฮะนี่
รถแท็กซี่ก็จอดถ่ายอยู่หันเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดจังได๋ล่ะฮะนี่
ข่อยก็ออกหลังบ้านเขาหมดแล้ว ลอยหนีทั้งคือเลยประคองดูโค้งเจ้าของจนหัวหอดตลาดมอซี
มันสิได้เงินปัวซั่น
ไปฮอดบ้านก็มั่งสังกะสีตั้ง
มั่งไปหยัง
มั่งไปขายปัวเจ้าของ
อ๋อเขาซื้อแผ่นหนึ่ง70-80อยู่บ่ล่ะ
3 บาทกับบุญหัวแล้ว เขาตีว่ากังสีกี่สีเก่า
เออ
หญ้าซุ่มว่าสิมุ่งขึ้นมาแต่ขอยสุมไฟเลยเดี๋ยวเห็นขี้เต่าอีหากิน
เองไหนเนาะฮะ
เรื่องข้าวกู
ได้อยู่ห้องใหม่เลยเนาะ
หมอแล้วก็อยู่เฮียนนั่นแหละแต่ว่าหันนับดาวย่ำขึ้นนั่น
เออ
โอ้ยเจ็บก็เจ็บซ้ำก็ซ้ำแต่ปะนังก็ยังบ่พอ
เออ
เหลียวเห็นแต่โอ่งแดงใส่น้ำซั่นตัวสิขายเท่าแล้วบ่เนี่ย
เอาบ่เสียดายน้ำบ่
เสียดายอยู่เอาทักษิณบอกว่าโจมน้ำออกมาตั้งไว้พะนะ
เฮ็ดบ่ล่ะ
บ้าจังได๋ว่าแต่น้องมันสิโจมน้ำได้ หาเว้าทั่วทิพย์ทั่วแดนก็ปล่อยน้ำออกเต็มเดินบ้านยังมีตั้งแต่เป็ดน้อยเลี้ยงอยู่3 มื้อ 3 คืนน้ำยังบ่โบกแม่ แต่ปานนั้นยังบ่พอเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดจังได๋
ลื้อลวดน้ำไปขายอีก
ลื้อลวดน้ำอีก
ประตูก็ขายอีกเหลือไว้แต่ไฟแขวนไว้ข้างเล้าเท่านั้นเลย
เออรีโมท
รีโมทเท่านั้นเลยนี่จักสิจ้องไว้หยังรีโมทกดได้ไกลตีกันมันก็บ่ตีให้เบิ่ง
เสร็จเลยบัดนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาคือหามึงเอ้ยของใดมาง่ายๆถ้ามาสิเสียไปไว้เถอะ
อันได้มาเที่ยวที่แล้วเนี่ยขายรักษาตัวเจ้าของหมด
หมดตายตายตายตั้งใจว่าสิเป็นแซมอีสานผลเลย
โอ้ยกลายเป็นแซมมวยรวยแผลแตกละบัดอีเมียกูเอ้ย
เกิดมาก็บ่เคยพ่อก็เห็นคนจะได้มาตั้งกาปึกก็รอกก็เรียกปานนี้แกเงือดให้มาตั้งกาปึก
นั่นที่ล่ะคอยก็ฟังอยู่เดี๋ยวนี้
มันบ่เปิดเราเจ้าบอกเขาบ่ชัดบ่เจน
บ่ชัดบ่
เพลงนี้เด้อเขาไม่ค่อยห้องเองปานนี้จบไปแล้ว มันต้องบอกให้ชัดเจนไปเลยให้ขาดไปเลยโลด
บอกยังไง
ห่วยเชิญเข้าไปบัดนี้ว่างเปล่าเด้อ
โอ้ยมันก็บัดนี้ว่างเปล่าเด้อคือเก่าล่ะ
เออต้องบอกเขาว่าเชิญเข้าไปแล้วก็สุดเท่านั้น
มันก็สุดเท่านั้นนำ
เอาว่าน้ำเหมือนบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยตั้งแต่ข่อยไอมันยังไอนำ
ห่วย
ยังปวดหัวมันคือบ่ปวดซอยเนี่ยบุ
เฮ็ดหน้าสลอนอยู่นั่น
ถ้าว่าหยังว่าน้ำเอาแบบนี้
เอาจังได
เอาแบบเงียบเสียง
ให้ออกหัวคิดซอยกัน
พอเฮาเงียบปุ๊บมันก็เงียบน้ำพอมันเงียบปุ๊บเฮามีหมองว่าต่อเลย
เงียบบังเลย
มองนี่ล่ะบักมองบักเชิญเอาไป
เออใส่ภาษาใบเชิญเข้าไป
สองเท่าได้หัวใสพ่อกันเลย เอามาแต่แม่ละพักกันยืนหอบท้องอยู่หยังเลยเนี่ย ฮ่าจังได๋
อันมีหมองว่าแล้วบอก
มันได้ ถึงสิบ่มีหมองว่ามันง่ายๆนึงไงล่ะ
ง่ายจังได๋
เซอนะไป
อ๋อ
โอ้ย คันบอกจังซี่ก็แล้วแต่โดนเด้อเนี่ย
15 ปี ที่ใจเฮา ห่างแดนเมือง
เดินออกไป จังได๋ถืกบ่เอา
โอ้ย อยู่ใกล้ปานนี้บ่ถืกก็จักสิว่า
คือบ่ฮ้องซั่น
บ่ได้ยินติเอื้อว่าหั่น
บ่ฮ้องเพลงแหม
มันบ่ถืกลูกคู่
ฮะ ถืกหยัง
หลังมือก็ฟาดหน้าข่อย
โอ้ย
เจ้านั่นล่ะเป็นผู้วางแผนบอกให้เขาปืดแม่นบ่
มาว่าข่อยเด้อ
โอ้ สมน้ำหน้าเท่าทาตีบ
โอ้ย แล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปอีหล่ามา ฮ้องเพลงดีกว่า จะมัวซ่าซุมื้อนี้ ฮ้องบ่ถืกบ่แล้วดอก ตบมือน้องฮ้องสาวคนใหม่แน่ พิกุลขวัญเมือง เอาจักสี่เพลงได้หลายเด้อ
ไทดำลำพัน
บ้าดิ ไทดำลำพันน่ะเพลงผู้ชาย
นั่นละ ให้มันจบก่อน
ให้มัน
โอ้ เอาละ ปานนี้มัน
ฮ้องเพลงคอลอแคแลมันสิเป็นตาฟังติ
พี่น้องฟังพอละปานเนี่ย
เออ พอแล้ว
มันฮ้องหลาย
ฟังบ่ฮู้เรื่องดอก สัตว์ฮ้องเพลง ซุมลูกคู่ว่าบ่เป็น บัดนี้ข่อยสิขอเป็นลูกคู่ ให้ซุมสี่คนมาฮ้องซะ
มันก็จะกลับกันแนวนั้นนี่
เอานะ ให้จังได๋ก็ให้ขอคืนแน่เถอะ
เอาสิแก้แค้น
โอ้ย เอาจะมาหาคิดแนวนั้น
เอา
เอา เอา
ออกมาพี่น้อง
อุ้ย เพิ่นเอิ้นน้องเพิ่นคือหวานเด้อ โอ้ย เบิ่งมาดน้องเพิ่นบัดนี้ โอ้ย
โอ้ย ขอนำเถาะละ อย่าย่างจังซี่เอา มันสิไปล้มทับเกิบเขา มาฮ้อง ข่อยสิเป็นลูกคู่ให้
มาฮ้องพี้
ไม่ มันอยู่นำข่อยนี่
มาฮ้องพี้คันแน่
ว้าย คันแน่
คันแน่
โอ้ย โอ้ย เพิ่นนำกันไป เอา กันตรึมชุดต่อไปนี่ พิกุลขวัญเมือง เอา
โอ้ย มีเรื่องกันแล้ว
เว้ย เว้ย ตีกันแล้ว เอา ตีกัน เอา กันแล้ว เว้ย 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 บักหน้าย่าน เอาเก้าอี้ โอ้ย ไปแม่ ไปห้ามเขาแม่ละนั่น เอา คุณเหมือนกับบัดนี้ เอา เศร้า เศร้านะ เอ้ย บังกันหาอย่างนี้ ไปตีกันได้ไง บอกให้เศร้า บ่เศร้าดิ โอ้ย เอ๊ะ ห้ามบ่จักฟังเว้ย เอ้า ใส่ละ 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 โอ้ย เอา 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 มือตาไว้ เอา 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 คุณแสงไฟ แสงไฟ เบิ่งไว้ มือตากว้างๆ ไว้ ยาดมบ่ เอา ดม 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 โอ้ย มันมาอีกแล้ว เบิ่ง เบิ่ง จะปะทะไว้ จะปะทะไว้ มา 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 มาอีกแล้ว มา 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 เอา
นักเลงจริงใส่เก้าอี้ตีบ่
โอ้ย
เขาตีมองได้
กะงอนต้อน
โอ้โธ่ ดังสีก ดังสีก
ดังสีก
ถูกต้อง
เป็นลม
โอ้ อย่าฟ้าวเป็นลม ไปโรงพยาบาล
ไหว เอาปาด ฝรั่งก็ทำงานหนักแท้เนาะบาดนี้ โอ้ย เอาไปลูก ปาดโธ่ เอาหนิงหน่องมาคือเก่งแท้ โอ้ย โอ้ อันนี้หน่องคนเดียวมันก็คือแต่เราคือเก่งดีนะ
นักมวยเก่าค่ะ
อันนี้หน่องนักมวยเก่าบ่
ค่ะ
โอ้ยสะพอเก่งดอกซื้อว่าจังไดคือนักมวย
ลมหนาวสอแดนชัยค่ะ
ลมหนาวสอแดนชัยโอ้โซเก่งบ่
เก่งค่ะคันย่ำหนาว
โอ้คันลมหนาวพัดมาเก่งคันย่ำฝนเด้
แพ้ตลอดค่ะ
เว้ยแม่นล่ะรุ่น105 ปอนด์ไม่ให้สูได้นี่แยบซ้ายนี่ทีละสามทีละสามพอขวาไปซั่น
โอ้ยเศร้าเนี่ยสมิงเหลี่ยม
คือศอก เผา เนี่ยไปการบรรยายให้เพิ่นทราบ
มันได้ซุ่มสี่ซุ่มห้า
โอ้ย
บ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลัง
ข้อยก็อธิบายว่าหมายถึงว่าคันน้ำฝนนี่จังบ่ค่อยเก่งสันได้เยอะนี่คันล่มมานี่จังค่อยเก่งค่อยบอกเพิ่นนะ คัน
โอ้มัน
นั่นแหละเอาเบิ่ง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 ดึงไว้อีนั่งดึงไว้ใหญ่ไม่ออกมาเอาไว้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 ไผห้ามก็บ่ฟังบ่ไว้สินมึงโดดไปเอาสินสักวันอย่าไปว่าเบิ่งกูเอาเองให้กูเอาเองเอาสินมึงไปแล้วได้ไปยุ่งเขายังเลยเนี่ย ยัง
มันอยู่ไส
ไผล่ะ
เก้าอี้อยู่ไส
ไว้นั่นเนี่ยเก้าอี้เจ้า โอ้ยก็นึกว่าสิมาตีเขา
อยู่นี่ก็มาปาก
โอ้ย โอ้ยนึกว่าสิมาตีเขา เอาเก้าอี้ก็บ่บอก
โอ้ยกูอดได้บ่เนาะ
ไม่เอา
มันเป็นตะอดอยู่ติเหรอ
บ่โอ้ยเหมือนมันไทเดียวกันดอกเอา
ยายกูเปิดตำราเก่ามาใส่นะ
เอามันเฒ่ามันแก่แล้วใจเย็นๆไว้
นับหนึ่งมันตั้ง
โอ้ยเอานะเดี๋ยว อัน
ขั้นเฮาเฮ็ดหยังลงไปเดี๋ยวหาว่าเฮา รังแกเด็กน้อย
เฮาเป็นผู้ใหญ่นี่ล่ะ
นั่นแหละที่ละคำว่าเฮาอ้างว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวมันเป็นยี่เสีย
อดไว้
มันได้ท่าแล้วมันเหิมเกิมที่คณะบอจอลง
อด พุทโธอดธัมโมอด สังโฆอด
เจ้าสิเสียข่อยบ่
ฮะ
คันมันบ่ถามหาเก้าอี้คำเดียวซะละ
โอ้เจ้าตีเลยบ่ดึงหัน
เหี่ยวแตกเลยแล้วข่อย
โอ้ยจะต้องคุยนึงไว้มันเจ้าเก่ง
แต่ยืนยังบ่ทันอยู่อยู่ยังสินำมาถามหาอยู่อีก
บ่อันถามซื่อซะเอาเจ้าเอาใส่กำปั้นซ้ายหรือกำปั้นขวาตีเขาหนึ่งหันปากแตกดังเสียงนั่น
เขาตีกันเองตัว
โอ้ยปฏิเสธคือหลายก็เห็นเจ้าแล่นเขาไปตีเขา
แม่นข่อยบ่เถียงดอกข่อยเลยเป็นคนแล่นเข้าไป
แล้วเขาไปคือสิว่าเขาตีกันซั่น
เอ้าเขาล็อกข่อยไว้จังสิข่อยสามารถสิตีเขาได้
ไผหรอก
เอาบักจ้อยแล้วบักดังซีกแล้ว
โอ้ล็อกแขนเจ้าไว้
คือตีได้ดี
ไม่แม่นแล้วกันล็อกไว้ก็ตีบ่ได้แล้ว
ใหญ่บ่หน้ายันจังได๋ก็ใส่บุบโลเลยแม่
โอ้ ใส่ปากอยู่เลยสมัครคือถือกอยู่
โอ้ยข่อยก็รับตาเนาะ คันข่อยมื่นตาอยู่โอ้ยสามารถสิได้กินซ้ำกำปั้น
เจ้าเป็นคนสายตาดีเว้ย
พอมื่นตาขึ้นกำปั้นบักแท็กซี่มาอีกข่อยก็แงกหน้า
แยกเลย
กำปั้นบักแท็กซี่กายบ้าข่อยถือดังบักจ้อยบักมันล็อกข่อยอยู่ทางหลังน่ะ บักจ้อยเข้าใจว่าข่อยตีมันกูถีบอยู่ที่ตีได้จังไหนข่อยยังถือล็อกอยู่
แม่นแล้วตีบ่ได้ดอกขึ้นหลอกอยู่
บักไฟได้เก้าอี้มาอีกสิมาฟาดข่อยอีกก็เดี้ยงหลังบัก
โอ้สายตาดีเนาะเจ้าแนมเห็น
บักจ้อยมันยังเข้าใจว่าข่อยเอาเก้าอี้ตีมันอีกอยู่ตีจังไหนข่อยถือล็อกอยู่จังเสีย
โอ้ที่แท้เจ้าเวียงใส่ จักแล้วข่อยก็นึกว่าแม่นเจ้าเขาไปลุ่มเขาเว้ย
บ้าตีบอกจังไดเจ้าน่ะข่อยคนผู้เดียวสิไปลุ่มเขาจังไดเขาสี่คนที่ลุ่มข่อย
เว้าเดี๋ยวนี้ อันสี่คนลุ่มเจ้าที่สันนี่ แน่เจ้าคือหลอดออกมาได้อยู่
ข่อยซื่อๆดอก <laughs> คันแม่นผู้อื่นมีหม่องนี้บ่บุ
อันเจ้าคือเก่งแท้สัน
ลูกศิษย์หลวงปู่คูณโอ้ย
โอ้สะโพกบ่แตกเนาะ
แต่หันโน่
คือโน่อยู่
หลวงปู่เราบ่สำบาย
เสียงบ่หลวงปู่แล้วบ่สบายบ่สบายหอดเสียง แล้วเป็นหยังจึงบ่สบาย
รถเบนซ์พาเราลงถนนตะกี้แหละ
เอ้าไปลงถนนเห็นหยัง
หลบมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เป็นหยัง
มอเตอร์ไซค์หลบสามล้อ
สามล้อเป็นหยัง
สามล้อหลบหลุม
เอาหลุมเป็นหยัง
หลุมคือที่มันเป็นหมองว่า
เป็นเอ้า
ต่างคนต่างหลบมาเล่นเดียวกันเบรกกระทันหันรถเบนซ์แล้วคันที่สองก็ตามท้ายกันเดียว
เออ
ลงเอ็ดเล่นแล้ว
โอ้จักพลิกเอา
ผู้ใดสิไปนั่งนับมันบ่แม่นสนามแข่งรถอ่ะ เดี๋ยวเห็นแต่ไงทวนแล้วเว้ย คนนั่งนั่งกันไปบักหลายนึงไหม
เอออันมีไผฟงลงให้รถทับบ่
บ่เป็นหยังจักคน
เนี่ยคือบ่ฟง
อ้าวสายรัดนิรภัยซอยได้เลยครับ
อ๋อสายรัดนิรภัยนี่ซอยบ่
เออถ้าว่าบ่ใส่นี่สิฟงมาห้วย ถึงตายแล้วล่ะ ขนาดเขาเจ้าสิประกาศให้ใส่เป็นทางการเด้อ
โอ้ save ชีวิตไว้ได้เนาะ
save ได้
โอ้เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถเก๋งนี่ต้องใส่สายรัด
เออสายรัดนิรภัยแต่จักรยานก็ต้องใส่เหือนปลอดภัย
จะมีว่า
ยัง
สิยานสิไปใส่
เอาก็ใส่ท้ายมันนี่เด้เอาของตั้งไว้ท้ายเราสายหัดมันบ่ใส่หัดรถเซ่ซื้อมันก็ทุกข์ด้วยของนั่นโอ้ จีเอ้ยรอบคอบรอบคอบ แต่ลิงนั่งถ่ายจักรยานเขายังสู่ผูข้อมันใส่ท้ายตัวเลยนะ ต้องคิดอย่างนั้นดิ
โอ้แล้วหลวงปู่เป็นยังไงบัด
หลวงปู่ก็เป็นไงได้ล่ะพอรถเท่าติ่งนิ่งเสยแล้วก็นั่งย่องๆคีบกยาแนนติ๊กเลย ไทยบ้านหุ่มบึ้มเลยแต่หลวงปู่เป็นยังไงโอ้ยกูไม่เป็นอะไรหรอกละวะ
กูไม่เป็นอะไร
มันล่องของกูอ่ะ ไม่ต้องมาห่วงกูหรอกเอารถไปซ่อมซุปไม่ต้องมาซ่อมกูหรอกละวะ
นี่ โอ้หลวงปู่เป็นอย่างเลยเอ๊ะแต่ข่อยเห็นลูกศิษย์ลูกหาฝ้าเอาหลวงปู่เขาโรงพยาบาลเนี่ย
อย่าเราบ่สำบาย
โอ้เสียงเป็นอย่าง โอ้
ตั้งหัวมันตกก็นอกขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆก็เจ็บดอก
บ่มีร่างสังหรณ์บอกเหตุบอกว่าสิเจ็บ
ถามหาล่างมันก็มีมาตั้งแต่ไกลเจ้าของด่าเจ้าของพุ่นละ
บ่ทันได้แต่งเสียขอบบ่ตะพุ่น
บ่แล้วเขาก็ย่านคนหูเนาะก็ปิดบังมาเท่าซุมื้อนี่เลยล่ะ
อ๋อปิดบังมันก็เศร้าได้แล้วล่ะไป
สร้างหัวมันต่อคนเนาะขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆมันก็เจ็บดอก
เออ
จริงแล้วมันสิเกิดมันก็ย่อมเกิดหลีกบ่ม่อมก็มาวิทย์ขอกันกินแล้วก็นี่ลูกผู้ชายแม่นบ่
แม่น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 เออคันคือได้จังซั่นก็ดีแนวน้องแนวนุ่งเนาะเอ๊ะความจริงเจ้าหน้าสิไปแจ้งความได้เอา
แจ้งหยัง
เอามันทำลายร่างกายเฮาจนปากโปเขาสี่คนลุมทำลาย
แจ้งเอาหยังแจ้งเอาหยังล่ะ
เอ้าเฮาก็ได้ค่ายาตัว
ได้ค่ายาได้เงิน
ได้เงินเดียว
ทนายผลเป็นผู้ได้เงิน
ฮะ
ทนาย
ทนายจะได้ผู้เจ็บตัวใด
อ้าวมันสิได้เงินไปไส มีแต่มันที่สิมาเอาเงินนำข่อยไปใส่ให้ข่อย
เนาะ
น้องข่อยมันบ่มีเงินจักคนเลยนั่น แต่ยามที่ให้อยู่ยามกินมันสิเฮ็ดหยังจักเทื่อได้เวลากินข้าวถือถ้วยมันได้หยังกินตัวนี่จักเฮ็ดหยัง
เนาะ
ติดหนี้ติดสินก็มีแต่ข่อยแต่นำไปใส่มันขึ้นเฮือนพยาบาลจะว่าจักเที่ยวก็ข่อยนี่ตัว
ห่วย
ออกกับหัวมันหยัง
อ๋อมันถือถ้วยมาเลยว่าคำมาแรกมาเขาก็บ่หนึ่ง
บ่
คำมาถือกองมาเลย
ดีตัวมันบ่บอกข่อยไปล้างให้ได้เด้อข่อยตั้งไว้นอกซ่านมันว่า
เนี่ยถ้าเฮาว่าเขาบ่ได้หนึ่งเด้
เขาบ่หนึ่งมันว่าสิตายยังอยู่เขาลอกก็เรียกแต่บ่จักหนึ่งเขาหนึ่งน้ำไว้ทาผู้ทาคนพูดมันว่า
เฮาท่านว่าให้เอาเลยยัง
บ่แล้ว ถ้าลังเจ้าหนึ่งกินไม่เลยเจ้าข่อยเอาหมดแล้วล่ะซุ่มอยู่นี่มันว่า
ห่วย
เบิ่งตี
คันเฮาไปฟ้องนี่ศาลสั่งปรับนั่นก็มาเอาเงินเฮานี่บ่ไปเสีย
เอาเงินเฮาไปเสียอีก
ก็โดนมาแล้ว
ทั้งเจ็บทั้งเหม็นที่ซั่นนี่
บ่ว่าแต่เหม็นหรอกคืนอืดพุ่น
ไปสั่นไปสั่นไปไปใส่ยาเองซะไป
ตั้งหอมซะ
ไปเอาเนี่ย